เปิดฉากความมันตั้งแต่ต้นปี กับความดุเดือดของตลาดปิกอัพเมืองไทย วันนี้เราจะมาอัปเดตกันนะครับว่าในปีนี้จะมีปิกอัพใหม่รุ่นไหนเปิดตัวบ้าง โดยข้อมูลที่จะได้รับชมต่อไปนี้ จะมีทั้งการยืนยันจากทางบริษัทเอง การวิเคราะห์ตามไทม์ไลน์ รวมถึงรุ่นที่มีแนวโน้มในการจำหน่ายในไทย ก่อนการชมข้อมูล ฝากทุกท่านกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ มาเริ่มจาก All New Ford Ranger หลังจากการเผยโฉมเมื่อปลายปีก่อน ลูกค้าชาวไทยถามเป็นเสียงเดียวกันนะครับ ว่าเมื่อไหร่จะมีการเปิดตัวจำหน่ายจริง ซึ่งทาง Ford เปิดเผยออกมาแล้ว ว่าไทยจะเป็นชาติแรกๆในการจำหน่ายโมเดลใหม่ดังกล่าว ในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสอง นี้ ปกติแล้วคนไทยส่วนใหญ่ชินกับการเปิดตัวรถใหม่ แล้วต้องขายทันทีนะครับ แต่นี่เป็นการเปิดตัวกระบะใหม่ World Premiere ครั้งแรกพร้อมกันทั่วโลก ซึ่งการทำตลาดขายจริงตามประเทศต่างๆ จะทยอยมีขึ้นภายในปีนี้นั่นเอง สำหรับ Ford Ranger โฉมใหม่ หลายคนคงทราบฟีเจอร์และคุณสมบัติใหม่ไปบ้างแล้ว ส่วนเครื่องยนต์เวอร์ชันไทย จะเป็นดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรเดิม มีให้เลือกทั้งเทอร์โบเดี่ยวและไบเทอร์โบ ส่วนเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก ใหม่ Ford ประเทศไทยไม่มีการพูดถึงนะครับ ต่อเนื่องกับเวอร์ชันสมรรถนะสูง All New Ford Ranger Raptor ที่ตอนนี้มีการนำรถออกทดสอบในไทยแล้ว อย่างที่เราเคยนำเสนอไปในครั้งก่อน โดยการเผยโฉมครั้งแรกในโลก จะมีขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ส่วนการจำหน่ายในไทย คาดอยู่ในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ครับ ต่อมาจะเป็นปิกอัพเบอร์หนึ่งของไทย Isuzu D-Max ปกติแล้วในทุกๆปี Isuzu จะเปิดตัวรุ่นปรับอุปกรณ์ประจำปี ซึ่งโมเดลเยีย สองพันยี่สิบสาม คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงเวลาประจำนะครับ คือไตรมาสที่ สาม สิ่งที่น่าจับตามองคือความปลอดภัย เอ ดี เอ เอส ที่มีติดตั้งในเวอร์ชันต่างประเทศ หรือมีใน Isuzu Mu X เวอร์ชันไทย ไม่ว่าจะเป็นเตือนการชนพร้อมเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ แจ้งเตือนการออกนอกเลน ตัดกำลังเครื่องยนต์เมื่อเหยียบคันเร่งผิด เบรกฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อมีรถสวนทางขณะเลี้ยวขวาเป็นต้น แต่ในปัจจุบันสถานการณ์ของ Isuzu D-Max ก็มียอดขายดีอยู่แล้วนะครับ หากมองในเชิงธุรกิจ Isuzu ไม่จำเป็นต้องเพิ่มมาให้ก็ยังได้ เนื่องจากตัวรถยังคงขายดีอยู่ หรืออาจจะเพิ่มตอนปรับโฉมไม่ได้เชนก็เป็นได้ครับ แต่ถ้าหากเพิ่มมาให้ในปีนี้ อาจเป็นการแก้เกมเพื่อรับการมาของ Ford Ranger โฉมใหม่ แน่นอนว่าคนที่ได้ประโยชน์จากออปชันใหม่เหล่านี้ คือคนใช้ชาวไทยนั่นเอง แต่ราคาจะเพิ่มขึ้นจากเดิมมากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็ต้องว่ากันอีกทีนะครับ คู่แฝด Isuzu D-Max อย่าง Pickup Mazda บี ที ห้าสิบ หลังจากเปิดตัวขายในเมืองไทยครบหนึ่งปี แต่เป็นหนึ่งปีที่ไม่ประสบความสำเร็จกับโมเดลนี้ เนื่องจากมียอดขายน้อยมากเลยนะครับ น้อยกว่าโฉมเดิมด้วยซ้ำ แม้ตัวรถจะมีจุดเด่นจากการแชร์แพลตฟอร์มของ Isuzu D-Max ส่งผลให้มีความน่าเชื่อถือในด้านงานวิศวกรรม เครื่องยนต์ และความประหยัดน้ำมัน รวมถึงปรับหน้าตาตามแบบฉบับโคโดดีไซน์ แต่กลายเป็นว่าไม่โดนใจคนไทยซะงั้นครับ มีหนำซ้ำการจัดซอยรุ่นย่อยต่างๆ จะเน้นรุ่นที่มีออปชั่นจัดเต็ม ซึ่งราคาจะสูงตามค่าของที่ได้ ส่วนรุ่นที่มีออปชั่นพื้นฐานราคาถูก มีให้เลือกไม่มากนัก ตัวอย่างเช่นสี่ประตูยกสูง ค่ายอื่นจะเริ่มต้น เจ็ดแสน กลาง ถึง แปดแสน ต้น แต่ Mazda บี ที ห้าสิบ เริ่มต้นเกือบ เก้าแสน การเปิดตัวรุ่นใหม่ในปีนี้ยังไม่มีข่าวคราวเลยนะครับ แต่จากยอดขายที่ทำได้น้อยจนน่าตกใจ ในปีนี้ Mazda ควรขยับโมเดลดังกล่าวได้แล้ว เพื่ออัปเดตความน่าสนใจให้กับ บี ที ห้าสิบ Mitsubishi Triton ตามข้อมูลแล้ว ในปีนี้เราจะได้เห็นโฉมใหม่แบบ All New ที่จะร่วมพัฒนากับ All New Nissan Navara โดย Mitsubishi จะเป็นแม่งานในโครงการนี้นะครับ แน่นอนว่าจะมีจุดเด่นในด้านระบบขับเคลื่อน รวมถึงขุมพลังปลั๊กอินไฮบริด ซึ่งเราจะได้เห็นในโมเดลดังกล่าวเช่นกัน All New Mitsubishi Triton อย่างเร็วที่สุดจะได้เห็นในช่วงปลายปีนี้ หากไม่ทันคงเป็นปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ทางด้าน Nissan Navara เป็นอีกรุ่นที่มียอดขายไม่มากเท่าที่ควร แม้โฉม Minor Change จะทำตลาดได้สักพักแล้วก็ตาม ในปีนี้คาดว่าจะมีการเสริมทัพด้วยรุ่นพิเศษ อัปเกรดสมรรถนะในการลุยมากขึ้น นั่นคือ Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ Warrior มีจุดเด่นที่การปรับเซตช่วงล่างใหม่ เช่นโช้คอัพและสปริง เปลี่ยนกันชนหน้าใหม่แบบออฟโรด ล้ออลลอยลายใหม่ สิบเจ็ด นิ้ว รัดด้วยยางออโตเรน สามสิบสอง นิ้ว ตัวรถมีการยกสูงมากขึ้น และติดตั้งโรบาร์กระบะท้าย โดยเวอร์ชันดังกล่าว ในออสเตรเลียมีเสียงตอบรับจากลูกค้าดีมากเลยนะครับ ถือว่าเป็นอีกรุ่นที่น่าติดตามในตลาดเมืองไทย ต่อมาจะเป็น Toyota Revo แน่นอนว่าในปีนี้จะเปิดตัวรุ่นปรับอุปกรณ์ Model Year สองพันยี่สิบสาม และอาจมีเวอร์ชันพิเศษไว้ต่อกรคู่แข่งในตลาด ในช่วงปีก่อน เรามักจะได้ยินข่าวขุมพลังทางเลือกใหม่อย่างไฮบริด ที่จะติดตั้งในกระบะ Toyota Revo รวมถึง Toyota Fortuner แม้จะยังไม่มีกำหนดการเปิดตัวที่แน่ชัด แต่เชื่อได้ว่าจะเป็นขุมพลังที่น่าสนใจ และใหม่ในตลาดนี้ น้องใหม่จากแดนมังกร จี เอ็ม ดับเบิลยู Poer กระบะจีนที่เคยโชว์ตัวในไทยไปแล้ว มีจุดเด่นที่ความใหญ่โตของตัวถัง ยาว ห้าจุดสี่หนึ่ง เมตร กว้าง หนึ่งจุดเก้าสาม เมตร สูง หนึ่งจุดแปดแปด เมตร และระยะฐานล้อ สามจุดสองสาม เมตร ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าปิกอัพที่จำหน่ายในเมืองไทย ยกเว้น Ford Ranger Raptor โดยกระบะ Poer คือหนึ่งในโมเดลของ Great Wall Motor นะครับ ที่จะมีการจำหน่ายในเมืองไทย รอติดตามนะครับว่าจะมาในช่วงไหน ส่วนขุมพลังที่จำหน่ายในตลาดออสเตรเลีย จะเป็นดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ให้กำลัง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร จับคู่เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด ในรุ่นขับ สอง ประหยัด สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร ในรุ่นขับ สี่ ประหยัด สิบจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนไทยจะได้ใช้ขุมพลังนี้หรือไม่ต้องติดตาม สุดท้ายจะเป็นทางด้านเปอร์โยแลนเทรค ในรุ่นนี้มีข่าวมาได้สักพักแล้วนะครับ ซึ่งจะเปิดตัวจำหน่ายในไทยและมาเลเซียช่วงปลายปีนี้ โดยกระบะเปอร์โยแลนเทรคใช้พื้นฐานมาจากรถจีนฉางอาน เอฟ เจ็ดสิบ หรือบางตลาดใช้ชื่อ Hunter นำมาปรับดีไซน์ใหม่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ในต่างประเทศจะมีรุ่นที่รองรับผู้โดยสาร หก ที่นั่งด้วยนะครับ โดยขุมพลังจะเป็นดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตรเทอร์โบ หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ซีซี ให้กำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สี่พัน รอบต่อนาที แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาที ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ในรุ่นขับ สอง ประหยัด สิบเอ็ดจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร ขับ สี่ ประหยัด สิบจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร และนี่คือการอัปเดตกระบะใหม่ในปี สองพันยี่สิบสอง ที่เราจะได้เห็นในเมืองไทยครับ